อ่ะโอเคก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสหายสายปั่นนะ วันนี้อยู่กับเกม Betvictor Bonanza บอกเลย Bonanza ภาคนี้เนี่ยสวีทภาคนี้เนี่ย ต้องเล่นที่เว็บนี้เท่านั้นนะเว็บที่ผมเล่นอยู่เนี่ยเพราะว่ามันเป็นเกมเฉพาะค่ายผมก็ไม่เคยเห็นเหมือนกัน เกมเฉพาะเว็บเนี่ย เป็นแบบรูปแบบเกมหน้าเดี๋ยวขอดูตัวจ่ายก่อน หัวใจจ่าย450 10 เท่าจาก bet อ้าวก็เหมือนกับ Bonanza ภาคทั่วไปเลยนะ อ่ะ bet ซื้อได้สูงสุดไหน5,000นะ สูงสุดเลยแล้วกันนะผู้ชม คุณผู้ชม อยากรู้เหมือนกันว่า ภาคนี้มันจะเกลือไหม ปะ เป็น50ครับผมซื้อ5,000ทุนมา ก็ เหลือๆผมเหลือไปไว้ทำอย่างอื่นด้วยนะ วันนี้ก็แมนยูริเวอร์ด้วยดิ แล้วก็ดูกันไปนั่นเอง หกหมุนเหลืออีก6หมุนเหลืออีก5หมุนละมา อ่ะเอาหมุนมาได้ปะล่ะเอาหมุนมาโอเคลูกพีช ลูกพีชพลาดไป อ่ะเองไม่เท่าไหร่ โอ้คูณ50เอาเอง อ่ะ มาแล้วเองมันเอาค่าไป 4,300 เลยว่ะเองต้องย้ำว่ะ ยัดจนกว่าจะแตกเลยเอง คลิปนี้ข้าจัดให้ ข้าอยากรู้เหมือนกัน อ่ะคูณ12ไป150อีกอ่ะสวยกล้วยมาดิ สวยองุ่นได้ปะล่ะเอง สวยแล้วลูกพีชได้ปะล่ะตัวคูณเยอะมากลูกพีชสวยเองสวยเองคิดตังเลย โปเข้าไปเอง5,000ดอกนี้ได้ทุนคืนว่ะเอง โอ้โห อ่ะแล้วก็ว่าวจนจบละว่าวยันจบเลยปะล่ะเอง มาอะไรก็ได้โอ้โห โหเมื่อกี้เอาค่าไป5,000เปิดนี้เอาอีกเอาเองค่าคืนมา500ปลาเองค่าย้ำ ติ้มก็สวยดีเหมือนกันเองสีฟ้า เอาเองอย่าว่าวยับดิห้าหมุนผ่านไปละ เอาเอง เรียบร้อยไงไม่ละเอง ไม่จ่ายค่าสักเปิด โธ่ เอาเองเอาให้เหลือสัก 50K แล้วกันเองถ้าไม่แตกค่าก็ยอมเองว่ะ ไปเอง เอามา แตงโมโอ้โห ว่าวไป ว่าวไปเอง ว่าวไปเอง ว่าวไปนั่น โอ้เองว่าวยับ อ่ะเปิดท้ายอีก2เปิด เอาเปิดท้ายบ้างไง โอ้โหแม่งเอาค่ายับจริงว่ะ ไปเอง คายัดจังหวะจะแตกค่ายัดขอแค่เหลือ 50K พอนะ ไม่ไหวจริงๆถ้าเองจะกินค่าขนาดนี้ โอ้โห สวย ไหลได้ทีเดียวตัวคุณมาเพียบ โหเอง700อ่ะกล้วยมาองุ่นได้ไหม อ่ะองุ่นได้ไหม โอ้โหเอง แล้ว scatter มันหมุนหมุนหมุนนั่นเอง อ่ะเรียบร้อย อีก2เปิดแล้วกันเอง ขยัดให้ มาเลยเอง อ้าวว้าวไป ว้าวไป แตงโมมา25 บาทเองดอกนี้ โอ้โหโอ้โห ยับว่ะเองบอกเลย เอ้า ข้ามดูเงินนะเอง อ่ะเอาอีกเปิดแล้วกันเปิดท้ายนะเองพอละ มันเอาค่ายับไปว่ะ อ๋อนี่ไงเปิดท้ายแล้วพอดี มันเอาค่ายับเกินว่ะเอง โอ้โห เอามา บอกเข้าไปเอง900ดอกนี้ ลูกพีชมาปะล่ะ เรียบร้อยฮะ อ่ะ ข้าพักก่อนแล้วกันเอง ใครอยากเล่นนะค่ายนี้เกมนี้ค่ายพีพีแต่ว่าเป็นภาพ Betvictor ก็มาอยู่ที่แค่ Betvictor ที่เดียวนั่นเอง เดี๋ยวข้าทิ้งลิงก์ไว้ให้แล้วกันใครจะอยู่ก็อยู่วันนี้ข้ามไปก่อน